น้องๆที่นั่งอยู่เตรียม steal เต็มที่แล้ว
อ้าวเขาจะทำการ steal กันแล้วเหรอครับอี้เจียงลุกขึ้นมาก่อนเร็ว
อยากให้เขาได้เล่นด้วย
โอเค
อยากให้น้องเขาได้มีโอกาส
ปลุกปลุกน้องเขาหน่อยสะกิดหน่อย
อีเจียง ไหวเปล่า ไม่ไหว ไม่ไหว ละเมอด้วยเฮ้ย อีเจียงไหวเปล่า ไม่ไหวไม่ไหวโอเคไม่ไหวอ่ะให้นอนต่ออ่ะทุกคน
ไม่ไหวนะไม่ไหวไม่เป็นไร
ใคร steal เตรียมตัวรู้คำตอบแล้วเอามือจับไว้ที่ไหล่นับหนึ่งถึง
อ้าวอ้าว
อ๋ออ๋อบิดขี้เกียจอ๋อตื่นตื่น นับหนึ่งถึงสามแล้วรีบกดนะคะหนึ่ง สองสามกดค่ะ
โอ้โห
น่ะกดด้วย ถ้าติดนี่ฮาเลยนะแม่
โอ้โห
อ่ะเบอร์หนึ่งติดพอดีตื่นมาก็ติดเลย เอาแล้ว
เมื่อกี้หลับตลอดเลย
แล้วอยู่กับเราหรือเปล่าวันนี้อยู่กับเราไหมเติมพลังหน่อยไหมครับเติมพลังหน่อยดีกว่าแล้วเพิ่งตื่นนะ อ่าเติมพลังนะครับ อ่าบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจหน่อย
ขอเวลาสักครู่นะครับคุณผู้ชมให้เวลาอี้เจียงนั้นยืดเส้นยืดสายสักนิดความคิดจะได้แล่นๆหน่อย
ตอนนี้อีเจียงตื่นมาก็ steal ได้เลยนะฮะ
สุดยอด
คือนั่งสมาธินานมาก ห้าพยางค์ ห้าพยางค์ ตอบว่าอะไรครับพี่เจียงห้าพยางค์ภาพแรกคือ
เขาเตะเข้า
เตะเข้าเออเข้าอะไรเข้าแล้วภาพที่สองเขาวงไปที่อะไร
เขาวงไปที่ตา
วงไปที่ตาของใครครับที่ถือสีเหลืองเนี่ย
กรรมการ
เฮ้ยรวมกันเป็น
เข้ากรรมการ
เข้าวงกลมเข้าวงกลมไปที่ไหน
ตาของกรรมการ
ตาของกรรมการรวมกันเป็น
เข้าตาการ เข้าตากรรมการ
ตา เฮ้ย
อ่า
ตื่นมาก็รู้เรื่องเลย
ตาเขาหลับพักสายตาไงแต่หูฟังตลอด
ใช่ครับ หูฟังตลอด
แล้วตื่นมาดูรูปปั๊บ
ตอบปุ๊บ
โอ้โหเข้าตาเลย
เข้าตาไหม
นะ
เข้าตาปะ
เข้าตานะหนูยังงงอยู่เลยนะลูกนะ
ครับเข้าฝันด้วยเมื่อกี้
ห้าคำห้าพยางค์นะน้องตอบมาแล้วเข้าตากรรมการ เฉลยครับ
ถูกไหมถูกถูกไหม ถูกเปล่า ถูกไหมครับงวงเงียอยู่งวงเงียอยู่
ถูกต้อ
โอ้ยถูกเอ้ย
ง
เฮ้ยฝันไปหรือเปล่าเนี่ยเออ
อ่ามาเลือกของรางวัลเลยครับ
อ่าไปรับไปเลือกเลยครับจะเอาอะไรครับเตาแก๊ส
เอาอะไรดี
เตาแก๊สก็สวยดีแถมมีประโยชน์ส่วนมอเตอร์ไซค์บังคับก็โฉบเฉี่ยวได้ใจทั้งผู้เล่นและพิธีกรเอาอะไรไปเลือกเลย
เออไม่ใช่
ไม่เอาเตาแก๊สเหรอ
โอ้
โอ้โห รถบังคับนะครับ
หยิบไปเลยครับพี่เจียงหยิบมาได้เลย
ตื่นมาก็ได้เลยนะ
แม่นี่ขนาดเพิ่งตื่นนะครับเนี่ยยังสามารถถอดรหัสได้อย่างแม่นยำดิฉันนั่งดูตลอดรับรองว่าไม่มีพลาดครับ
อีเจียงครับ ถึงแม้ว่าจะหลับแต่ว่าตื่นมาแล้วก็ตอบถูกนะ ได้เลือกของเล่นที่ตัวเองชอบด้วย แล้วก็นพุทธมอบให้ด้วยนะครับสำหรับ gift set นะครับ เป็นนม Dutch Mill เจไน วี คิว Plus มีทั้งแบบนมผง แล้วก็มีทั้งแบบ ยู เอส ที นะ ก็เอาไปดื่มนะครับ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการแล้วก็บำรุงสายตาไปด้วย มอบให้อีเจียงทั้งเซตนี้เลยครับ ไปเลย เก่งมากลูก
ช่วงหน้ามาหากัน